สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กับเซิร์ฟ ALLSTAR City นะครับ เซิร์ฟนี้เล่นฟรีครับ ลิงก์โหลดใน Discord ใต้คลิปเลยนะครับ แค่เข้าไปสมัครตัวเกมแล้วไปรับ whitelist ใน Discord นะครับ และตอนนี้เราก็เข้าสู่เซิร์ฟแล้วนะครับ ทุกคนนะ พอเราเข้ามาแล้วนะครับ สังเกตดูนะ ถ้าใครพูดหรือว่าเปิดไมค์นะครับ บนหัวก็จะมีลำโพงขึ้นนะครับ นี่ทำให้ดูง่ายขึ้นเนาะจะได้รู้นะว่าใครพูดอยู่นะครับ แล้วก็ในเซิร์ฟนี้ถ้าเปิด mod นะครับก็จะเป็นแบบเมื่อกี้นะ แต่ว่าถ้าปิด mod นะครับ เสื้อจะเป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ เราสามารถที่จะหา mod อี เอ็น บี นะครับมาใส่ได้เลยนะครับ แล้วก็ในเซิร์ฟนี้ครับจะมีกาชาปองแค่ สิบ point เท่านั้นนะครับ นี่แล้วก็จะมีแฟชั่น donate ด้วยนะครับ มีกระเป๋าหมี กระเป๋าเด็กแล้วก็กระเป๋าเบียร์นะครับ ทุกคนนะนี่เลยเดี๋ยวมาใส่ให้ดูด้วยนะครับ เดี๋ยวมาเปิดกาชาปองให้ดูหน่อยแล้วกันนะครับ นี่สนับสนุนเซิร์ฟนะครับ ทุกคนนะอืมพอเราเปิดกาชาปองแล้วนะครับ มันก็จะได้กล่องสุ่มมาอีกทีหนึ่งนะครับ นี่เลยเป็นเหมือนลูกกาชาปองนั่นเองครับนี่อันนี้เปิดให้ดูนะครับ แล้วก็ถ้าได้มาครับก็จะเป็นลูกกาชาปองแบบนี้เนาะแล้วก็มาเปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าจะได้อะไรนั่นเองครับ ของดีที่สุดจะเป็นรถนะครับ ทุกคนนะเป็น แซด อาร์ หนึ่ง นะครับ ทุกคนนะเป็นเชฟโรเลตนะครับ เดี๋ยวพาไปดูด้วยนะรถคันนั้นนะครับ แล้วก็ต่อไปพาไปดูกระเป๋าหมีครับนี่กระเป๋าหมีสวยว่ะทุกคนนี่เลย สวยดีเนาะถ้าใครอยากได้ครับ ติดต่อแอดมินได้เลยนะครับ นี่ไปเติม point นะครับ แล้วก็มาซื้อนะครับ นี่เห็นป่ะมีคนใส่อยู่คนหนึ่งนะเป็น วี พี นะครับ ประมาณสองคนนะนี่ไงไอ้เบอร์ห้ากับเบอร์เก้านะครับทุกคนนะเพื่อนเรา <laughs> แล้วก็มีเด็กข้างหน้าครับทุกคนนี่เลยโอ้ยเฮ้ยเด็กทำไมมันอยู่ต่ำหนึ่งเลยเมื่อกี้ <laughs> นี่พวกแฟชั่นเดี๋ยวอัปเดตเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะมีกระเป๋าเบียร์ด้านหลังนะครับนี่เท่ๆนะครับ ใส่กับเพื่อนได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีเบียร์ติดมือนะครับ ทุกคนนะอืมเบียร์ติดมือนี่สามารถใส่พร้อมกันกับกระเป๋าได้นะครับ เพราะว่ามันอยู่ที่มือเนาะอันนี้เป็นแฟชั่นสวยๆนะครับ หาช่องว่างใส่ได้เลยแบบนี้นะครับ เท่ๆนะ ต่อไปเดี๋ยวจะพาไปดูรถนะครับ นี่ก็คือ Chevrolet แซด อาร์ วัน นะครับ ที่ว่าเปิดได้จากกาชาลูกละ สิบ point นั่นแหละนะครับ ทุกคนนะนี่ก็คือรางวัลใหญ่ในกาชาเมื่อกี้แหละนะครับ นี่เท่ๆนะ ถ้าใครอยากได้ครับ ลองไปเปิดดูได้นะครับ สุ่มดวงสุ่มดวงนะครับ สนับสนุนเซิร์ฟไปในตัวด้วยนะครับ ต่อไปเดี๋ยวพามาดูร้านขายรถนะครับสำหรับสายฟรีนะอืมสายฟรีรถก็สวยเหมือนกันนะครับ ทุกคนเดี๋ยวพาเข้าไปดูด้านในนะครับนี่เลย วิ่งเข้ามาด้านในนะ พอเราเข้ามาด้านในครับ กด N กด N นะครับ นี่เลย กด N ตรงนี้ครับ นี่เลยก็จะมีรถนะครับ เป็น Mustang นะครับ แล้วก็ Civic นะ นี่เลย อืม ก็เราซื้อไปนะครับ ได้สีไหนก็ตามนะครับ ไปเปลี่ยนที่อู่ช่างก็ได้นะครับ นี่แค่เปลี่ยนสีเท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นรถ mod เนาะ แล้วก็จะมีมอไซค์เวสป้าด้วยนะครับ ทุกคนสวยๆนะครับ แล้วก็จะมีจักรยาน บี เอ็ม เอ็กซ์ นั่นเอง นี่เท่ๆสวยๆนะครับ ถ้าอยากได้ก็ฟาร์มตังมาซื้อดูได้นะครับ ต่อไปเดี๋ยวเสกให้ดูทุกคันนะครับ และผู้เล่นใหม่ทุกคนนะครับ จะได้รับมินิคูเปอร์คันนี้ไปขับคนละหนึ่งคันเลยนะครับ อันนี้ก็คือแจกให้เลยนะครับ นี่ทุกคนนะครับที่เข้ามานะครับ แค่เปลี่ยนสีก็เท่แล้วนะครับ บอกได้เลยนะครับ ดูดิ โคตรสวยเนาะ โคตรละมุนนะครับ อันนี้เกม GTA SAN นะครับเนี่ย <laughs> ภาพสวยดูดีเนาะ ถ้าเราไปลง อี เอ็น บี นี่ก็สวยแล้วล่ะนะครับ นี่เลย ต่อไปเป็น Civic นะครับ เป็นตัว Type R ด้วยนะครับ นี่แต่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเยอะนะครับ นี่สีขาวนะครับ basic นะครับ ถ้าใครอยากเปลี่ยนสีก็จัดไปนะครับ นี่เลย แค่สี basic ก็สวยแล้วเนาะว่าไหมอืม นี่ สวยจัด สวยจัด อืม นี่ใส่ เอ่อ ดิสเบรกให้ด้วยครับทุกคนนะ อืม สีแดงซะด้วย ตัดกับสีดำล้อแม็กเนาะ อ่ะ ไปกันต่อทุกคน รถมันเยอะนะครับ คันต่อไปนี่โคตรแรงนะ มัดแต่งเนี่ย อื้อหือ นี่ <laughs> แค่ <laughs> แค่แรงต้นนะครับ โคตรแรงนะครับ แล้วก็ลืมบอกไปนะ ในเซิร์ฟนี้นะครับ ทางแอดมินได้จูนรถมาให้ทุกคันอยู่แล้วนะครับ นี่ไม่ต้องไปจูนก็ได้นะครับ รถแรงตั้งแต่เข้าเกมเลยก็ว่าได้นะครับ นี่เลยใช่ป่ะ แรงไปทุกคน โคตรแรงนะครับ ก็ถ้าแรงที่สุดน่าจะเป็นมัดแตงคันนี้แหละนะครับ แล้วก็เลี้ยวดีด้วยนะ ไม่ใช่ว่าแรงแล้วไม่เกาะถนนนะครับ นี่เลย <laughs> โคตรแรงนะครับ ได้สองร้อยกว่านะครับ โอ้โห โหดจัดเลยทีเดียวเชียวนะครับ นี่เลย แล้วก็ยังไม่หมดครับทุกคน มีรถในตำนานก็คือรถเวสป้านี่เองครับ นี่เดี๋ยวเสกให้ดูอ่ะ สำหรับใครงบน้อยครับ ซื้อเวสป้ามาขับก่อนก็ได้นะครับ นี่ เวสป้าก็สวยนะครับเนี่ย ดูดิเมื่อกี้ซีวิกนะครับ อืม สีชมพูด้วยนะครับ นี่ผู้เล่นเขาหาตังค์ได้จริงนะครับ แล้วก็เข้ามาฟาร์มได้นะครับ นี่ข้างหลัง เฮ้ย เมื่อกี้ รถในกาชาเนี่ยเมื่อกี้น่ะเนาะ สีดำน่ะ ว้า ไม่ธรรมดาครับ มีคนเปิดได้แล้วด้วยนะครับ ต่อไปมาดูเรื่องงานของเซิร์ฟนี้กันบ้างนะครับ สำหรับงานในเซิร์ฟนี้ฟาร์ม auto เลยนะครับ ก็คือมีสองแบบในการฟาร์มนะครับ ก็คือวิ่งชนนะครับทุกคนนะ นี่เลย วิ่งเข้าไปงานมันก็จะเก็บให้อัตโนมัติเลยนะครับ ไม่ต้องกด N ให้เมื่อยมือครับ เซิร์ฟนี้โคตรเฟียวนะครับ นี่เลย เราวิ่งไปนะครับถึงเต่านะครับ นี่เก็บให้อัตโนมัติแล้วก็เก็บเร็วด้วยนะครับ เซิร์ฟนี้ฟาร์มง่ายนะครับ แต่ว่าถ้าใครขี้เกียจนะ วิ่งไปตรงกลางของงานต่างๆนะครับ แล้วก็กด Alternate นะครับ นี่มันก็จะเก็บได้นะครับ ได้ทั้ง พี ซี แล้วก็มือถือนะครับ พี ซี ก็กด Alternate นะครับ เอ แอล ที เนาะ ส่วนมือถือครับก็ กดไปที่ เอ แอล ที เหมือนกันนะครับ มันก็จะมีปุ่มอยู่กลางจอนั่นแหละครับทุกคนนะ นี่โคตรเฟี้ยวนะครับ เซิร์ฟเนี้ยทุกงานเลยนะทุกคน แล้วก็ฟาร์มฟรีด้วยนะครับ จุดต่อไปเป็นจุดแต่งงานนะครับ นี่พามาดูพ็อปสวยๆนะครับ ถ้าใครอยากแต่งงานในเกมนะครับ ลองมาเล่นดูได้ครับทุกคนนะ หลอกสาวเข้ามาแต่งในเกมซ้อมไว้ <laughs> นี่เฟี้ยวๆนะครับ จุดแต่งงานเนาะ แบบสวยดีนะครับ แล้วก็ไปกันต่อครับทุกคน ต่อไปเดี๋ยวพาไปตกปลานะครับ ทางเข้าจุดตกปลาหรือว่าใกล้ๆจุดตกปลานะครับ มันก็จะมีสวนสนุกนะครับ ทุกคนเอามาวิ่งเล่นต่างๆนะครับ มีพ็อปสวยๆนะครับ ตรงสวนสนุกนะ เป็นทางผ่านไปที่ตกปลาเนาะ ตรงสวนสนุกของเซิร์ฟนั่นแหละนะครับ แล้วก็จุดตกปลานะครับ จะอยู่ที่ประภาคารตรงนี้นะครับ นี่ขับมาตรงนี้เลยอ่ะ นี่ครับ ง่ายๆเนาะสำหรับการตกปลานะครับ ก็ต้องเช่าเบ็ดนะครับ ทุกคนนะ เพราะว่ามันเป็นการตก auto นะครับ ได้เงินง่ายนะครับ เหนื่อยวิ่งมาวิ่งชนเจ้าของร้านนะครับ ก็เช่าเบ็ดตกปลามานะครับ แล้วก็ซื้อเหยื่อนั่นเองครับ เหยื่อนี่ซื้อไปเยอะๆเลยนะครับ นี่เราต้องเดินชนซ้ำใหม่เนาะ อืม นี่ครับ ได้มาแย้ว <laughs> พอได้แล้วก็วิ่งไปตกครับทุกคนง่ายๆนะครับ มันก็จะมีจุดตกอยู่นะครับนี่ วิ่งไปกด N เลยนะครับ ทุกคนนะ ไม่ต้องกดใช้อะไรเลยนะครับ ง่ายจัดนะ นี่เลยวิ่งมาวิ่งมา กด N เท่านั้นก็จะตกให้เลยนะครับ นี่ งานตกปลานี่ผมรู้สึกว่า เล่นง่ายที่สุดแล้วก็ว่าได้นะครับทุกคนนะ อืม แค่ไปเช่าเบ็ดซื้อเหยื่อแล้วก็กด N ตก auto เลยครับ เซิร์ฟนี้ง่ายจัดเลยทีเดียวเชียวนะครับ นี่ ไม่มีอะไรทำมาฟาร์มเงินตรงนี้ได้นะครับ อยู่ใกล้เมืองเนาะ ไม่ต้องขับรถไกลด้วยนะครับผมว่านะ นี่ไงเห็นปะปลามาแบบรัวๆนะครับ ไปกันต่อทุกคน ต่อไปไปจุดขายของนะครับ จุดขายของอยู่ในเมืองลอสซันโตสเลยนั่นแหละนะครับ หาไม่ยากเนาะ อืม นี่เลยครับ แล้วก็ทางเข้านะครับ ก็จะมีร้านค้านะครับ ร้านค้ามีลูกชิ้นทอดกับน้ำเปล่านะครับ พอเรากดซื้อเราจะกินอัตโนมัติเลยนะครับ นี่ซื้อไปกินเลยนะครับ เซิร์ฟนี้ง่ายจัด แล้วก็ตรงนี้เป็นจุดเทพทูนะครับ นี่ใครเติมเยอะสุดก็จะมีชื่อเป็น Hall of Fame ที่ตรงนี้นะครับทุกคนนะ อืม นี่ ส่วนด้านในนี่เป็นตลาดในเซิร์ฟนะครับ นี่ของไหนมีครับก็จะเป็นสีนั่นเองครับ นี่เป็นเทรนครับช่วงเนี้ย อืม นี่ ก็ดูง่ายดีนะ นี่เลย มันก็จะได้รู้นะว่าเรามีของตัวไหนอยู่นะครับ แล้วก็จุดขายเหมือนกับ fivem เดเลยนะครับ ส่วนด้านซ้ายตรงนี้เป็นจุดนั่งเล่นครับทุกคนนะ อืม เป็นจุด relax zone นั่นเองครับ นี่จุดผ่อนคลายเนาะ มานั่งเล่นอะไรต่างๆได้นะครับ มายืนคุยกับเพื่อนอะไรเงี้ย ไม่มีอะไรทำนะครับ นี่ อ่ะ ไปลุยกันต่อทุกคน ต่อไปครับที่ อ่า ไม่ใช่ศาลเจ้านะครับ ตรงนี้เป็นหลุมศพนะครับทุกคนนะ หลุมศพตรงนี้มาขอพรได้ทุกหนึ่งชั่วโมงนะครับ ขอพรแล้วเงินเข้าตัวเลยนะครับ ทุกคนนะโคตรง่ายนะครับ แต่ว่ามันก็จะเป็นสุ่มนะ สุ่มให้ตังค์สุ่มให้ของอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ดูได้ในแชทเรานะครับ ว่าได้มาเท่าไหร่นะ กด เอฟ เจ็ด นะ ถ้าปิดแบบผมนะครับ นี่เลยผมได้มา หนึ่งพันสามร้อยหกสิบสอง เงินเขียวเลยนะครับ ไม่ต้องทำงานแล้วมั้งเนี่ย <laughs> มาขอพรกับหลวงพี่นี่วันละครั้ง เอ้ยไม่ใช่สิหนึ่งชั่วโมงครั้งนะ เออรวยนะครับเนี่ยวันหนึ่งน่าจะได้หลายหมื่นนะครับ โอ้โหอยากเป็นชีวิตจริงจังเลย <laughs> แล้วก็ต่อไปครับทุกคนใกล้ๆกับตรงจุดขายของนะครับ ก็จะมีร้านค้าอยู่นะครับ ในร้านค้านี่จะมีทีเด็ดนะครับ ก็คือหวยนะครับ นี่หวยออกทุกหนึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็เลขนะไม่ต้องเก้าสิบเก้านะครับหนึ่งถึงห้าสิบเท่านั้นนะครับ นี่ถ้าเราถูกเราได้ สองหมื่น เลยนะครับ ทุกคนนะ ก็มาสุ่มดวงกันดูนะครับ ซื้อไปหลายๆเบอร์ก็ได้นะครับ ผมว่านะโอกาสน่าจะมีเยอะเนาะอืมแล้วก็จะมีวิทยุสื่อสารด้วยครับทุกคนนะ วิทยุสื่อสารนี่เอาไว้ใช้กับเพื่อนนะครับ อืม ก็คือเราเปิดวิทยุสื่อสารมานะครับ เราก็ตั้งเลขห้องแค่นั้นแหละครับทุกคนนะเนี่ยกดใช้เชื่อมต่อวิทยุนะครับอ่ะแต่ว่าเราต้องเปิดก่อนนะ มันจะมีเปิดกับปิดนะ ใช้งานง่ายเลยนะ ทุกคนลองเล่นดูนะครับ นี่เชื่อมต่อวิทยุนะครับ แล้วก็ใส่เลขให้มันตรงกับเพื่อนแค่นั้นแหละนะครับ อย่างเช่น เพื่อนผมอาจจะอยู่เบอร์สิบนะครับ ผมก็เลือกเบอร์สิบนะครับ ทีนี้ก็กดเปิดแล้วเราก็จะได้ยินเสียงเพื่อนนะครับ แล้วก็กด บี เปิดไมค์นะ แล้วก็คุยกับเพื่อนได้เลย คล้ายๆกับมือถือนั่นแหละนะครับ นี่พอกดจะมีเสียงแบบนี้ไปกันต่อครับทุกคนของมันเยอะนะครับ เซิร์ฟนี้อยากจะให้ดูหลายๆที่นะครับ อันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะ บอกเลยว่ามีเยอะกว่านี้แน่นอนนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ที่บาร์ในเซิร์ฟนะครับ นี่บาร์สวยๆเนาะอืม <laughs> อันนั้นคือแสงไฟนะครับทุกคนนะ ไม่ใช่หนวดปลาหมึกนี่แล้วก็ตรงนี้ครับเป็นเอ่อเบิกถอนโอนจ่ายนะครับ มีตังก็ยัดเข้าไปนะครับ ตอนนี้ผมมี ห้าพัน นะครับเนี่ย <laughs> นี่ แล้วก็จะมีเอ่อบาคาร่านะ บาคาร่านี่แปลไทยเลยนะครับ นี่อ่านง่ายดีนะครับ เซิร์ฟไทยไม่ธรรมดาครับจังหวะนี้ นี่ข้างในครับก็จะสวยๆแบบนี้นะครับ มาเล่นได้นะครับ บาคาร่าเนี่ยสุ่มดวงอะไรเงี้ยนอกจากเล่นหวยก็มาเล่นบาคาร่าเนี่ยครับทุกคนนะเก็บตังค์ไว้ดีกว่าไหมเนี่ย <laughs> อ่ะไปกันต่อครับทุกคนของมันเยอะ แล้วก็ในเซิร์ฟนี้ครับนี่เลเบลอยู่ที่เมืองทะเลทรายนะครับ โคตรใหญ่โคตรอลังการนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่เปิดให้บริการนะครับ เปิดให้บริการเร็วๆนี้นะครับกำลังจัดแจงอยู่นะครับ ด้านในนะครับ นี่ถ้าใครอยากมาดูก่อนก็ได้นะครับ นี่เลยเหมือนมีรถจอดอยู่คันหนึ่งนะครับ มีคนหลงมาคนหนึ่งนี่ผมก็เลยเข้าไปบอกนะครับ ไม่รู้ว่าได้ยินผมหรือเปล่านะแล้วก็ไปบอกว่าเอ้ยมันยังไม่เปิดนะไอ้หนุ่มอืมเดี๋ยวค่อยเจอกันนี่ ถ้าใครพูดก็จะเป็นรูปใหม่นะครับเออมันมันดูง่ายดีนะอ่ะ แล้วก็ต่อไปเป็นคุกนะครับทุกคนนะ คุกเราสามารถเหินเข้าไปช่วยเพื่อนได้เลยนะครับนี่แล้วก็เหินออกมานะ คนที่จะช่วยนะครับต้องเป็นคนข้างนอกเท่านั้นนะครับ เพราะว่าคนข้างในไม่มีรถใช่ไหมต้องเป็นคนข้างนอกเหินเข้ามาช่วยเพื่อนนะครับ แบบนั้นนะแน่นอนนะเราต้องมีเพื่อนด้วยนั่นเองครับ นี่ก็โทรบอกเพื่อนนะครับ ติดคุกมาช่วยหน่อยนะพอออกไปนะครับ มันก็จะมีเวลาติดอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละนะครับ แต่เราก็ต้องหนีจนกว่าคดีมันจะหมดนั่นแหละครับ ทุกคนนะนี่เฟี้ยวๆนั่นเองเนาะอืมแต่นี่ก็เป็นอีกงานครับ งานเก็บแตงโมนั่นเองครับ นี่เลย แล้วก็ เออตรงนี้ครับผมกำลังจะแจกของนะครับผมว่าจะสุ่มแจกแฟชั่นกระเป๋าหมีนะครับให้ให้ไอ้ม่อนหมอหนุ่มคนนี้ <laughs> ผมกำลังจะแจกให้ไอ้หนุ่มคนนั้นวิ่งไปไหนก็ไม่รู้นะครับ นี่เลย เบอร์สี่ถ้าเห็นอยู่ก็ เออเสียใจด้วยอะไรเงี้ยหรือว่าขอโทษด้วยแล้วกันนะให้ช้าไปหน่อยนะครับนี่เลย พอดีผมเหมือนจะเปิดไมค์แล้วเสียงไมค์มันไม่ค่อยดังนะครับเนี่ยเขาก็วิ่งขึ้นรถแล้วก็ขับออกไปเฉยเลยนะครับโธ่กำลังจะแจกอยู่พอดีนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ อ่าฝาก donate ด้วยแล้วกันนะครับ ประมาณนั้นนะครับนี่แอดมินจะได้มีตังค์ทำเซิร์ฟต่อไปเรื่อยๆนั่นเองครับ ก็ฝากเข้ามาเล่นในเซิร์ฟนี้ด้วยแล้วกันนะครับ ลิงก์โหลดใต้คลิปนะครับ ฝากเซิร์ฟนี้ไว้ด้วยนะ